Young Ting, you going crazy.
สวัสดีครับ ผมชื่อเน็กครับ ผมมาจากแคน VTEC E-sport ชื่อในเกม VTEC เน็กครับ ผมอายุ สิบห้า และที่สำคัญผมเหงานะ
สวัสดีครับ ผมใช้อายุ สิบหก ชื่อในเกม Joker เอฟ เอฟ อยู่แคน VTEC E-sport อันนี้คือสำคัญมาก ผมโสดนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเลนะครับ ชื่อในเกมชื่อ VTEC เลเออ ยินดีได้รู้จักนะครับ
ผมชื่อยอดนะครับ ชื่อเกมสายคอน
สำหรับชื่อเพลงนะครับ อยู่แคน VTEC E-sport ชื่อในเกม VTEC ลูฟี่ ตำแหน่งสมาชิกครับ โสดครับ
สวัสดีครับ ชื่อวอดก้านะครับ เป็นสมาชิกแคน VTEC E-sport อายุ สิบแปด ครับผม โสดนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนค่ะ อายุ สิบสาม ปี ชื่อในแคนคือ วี ที เจ underscore เอช เอฟ
สวัสดีครับ ผมช้างหรือ Industry สมาชิกแคน VTEC E-sport ชื่อในเกม VTEC Industry X ครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อภูนะครับ ชื่อในเกมชื่อฮับปู เป็นสมาชิกของ VTEC E-sport อายุ สิบห้า ยินดีที่รู้จักทุกคนครับ
สวัสดีครับผมชื่อพีมนะครับผมชื่อในเกมคิริโตะนะครับผมเป็นสมาชิกของ VTEC E-sport อายุ สิบห้า นะครับยินดีที่รู้จักครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวงแหวนอายุ สิบเอ็ด ชื่อในเกมชื่อว่า วี ที ซารัง
สวัสดีครับ ผมเคเดโมอมชื่อในเกมรอนวูฟอายุ สิบสี่ ปี เป็นสมาชิกในแคน VTEC E-sport และที่สำคัญผมเป็นคนโสด
สวัสดีค่ะ ชื่อแดงนะคะ อายุ สิบหก ปี ชื่อในเกม วี ที Danky เป็นสมาชิกในแคน VTEC E-sport ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเฟิร์ส เป็นสมาชิกแคน VTEC E-sport อายุ สิบสี่ ปี ยินดีที่ได้รู้จักครับ
สวัสดีครับ ชื่อโปรแกรมนะครับ อายุ สิบสาม ปี ชื่อในเกมเวนอม เป็นสมาชิกในแคน VTEC E-sport ยินดีที่ได้รู้จักครับ
สวัสดีครับ ชื่อเดอะตองครับ ชื่อในเกมชื่ออาชูล่า เป็นสมาชิกลูกแคน VTEC E-sport โสดครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อดาดี้นะคะ ชื่อในเกมชื่อ VTech Daddy เป็นสมาชิกในแคน VTech Esport โสดนะคะ
สวัสดีครับผมนมสด เอฟ เอฟ นะครับเป็นที่ปรึกษาแคนวิเทคอีสปอร์ตนะครับผมอายุ สิบเจ็ดสิบแปด ปีนะครับส่วนสถานะก็โสดนะทุกคน
สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่ออาร์ต ชื่อในเกมชื่อ VTEC ตะลือ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนัท BaiiClover อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นหัวหน้าแคลน VTEC Esport เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ